สวัสดีครับ P B Card Game นะครับก็ มาถึงคลิปนะครับมา รับสมัครแข่งขัน Battle Spirit Online นะครับ ก็หลังจากรอมานานนะครับ ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ โปรโมก็ส่งมาถึงร้านแล้วนะครับ มีทั้งหมด สี่ แบบนะครับ เป็นม่วงล้วนๆนะครับ ม่วงล้วนๆอ่า ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนเล่นม่วง หรือสำหรับคนที่ว่าอยากเก็บสะสม ก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่าผิดอะไรนะครับ มีอยู่ สี่ แบบนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับอ่าก็คือมี Nexus หนึ่งใบนะครับ คอสสาม อนุสาวรีย์สุสานบูชาจักรพรรดิเทพอ่า ก็เดี๋ยวอ่าน skill คร่าวๆนะครับ เพื่อที่น้องๆจะได้อ่าตัดสินใจลงแข่งได้ถูกต้องนะครับ อ่าคอสสามนะครับรถม่วงหนึ่งรถเขียวหนึ่งนะครับ อ่าเลเวลหนึ่งสองนะครับเขาบอกว่าเมื่อ spirit ultimate ของคู่แข่งทำการรวมร่างนะครับ เสื่อมสภาพสปิริตรวมร่าง อ่า slash ultimate รวมร่างนั้นนะครับอันนี้คือใน main step นะครับเลเวลหนึ่งสองใน main step นะครับ โห ก็คือถ้าเกิดรวมร่างใน main step นี่คืออ่อนแรงเลยนะครับ โอ้ถือว่าเก่งนะ เลเวลอ่าเลเวลแรกนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะครับอืม โอ้โอเคเลยนะครับเลเวลสองนะครับ สัญลักษณ์ลด cost ของการ์ดสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพ อ่าทั้งหมดในมือเรา จะถือว่าเป็นสีม่วงด้วย โอ้ อืม โอ้ก็เล่นเล่นหลากสีได้เลยนะครับ เล่นหลากสีได้เลยนะครับสัญลักษณ์ลดค่า cost เนี่ยก็คือ จะกลายเป็นสีม่วงด้วยโอ้ถ้าเกิดทำให้เล่นหลากสีเล่นรวมสีใน deck ม่วงได้เลยนะครับ น่าอ่าดูจาก skill แล้วน่าจะเหมาะสำหรับ เล่นสายงูเล็กนะ สายอัญเชิญงูเล็กนะครับ ซึ่งร้านเราก็อ่า แก้เทคไปแล้วนะ ใครจะเล่นนี่ก็ดูดีๆนะครับอ่าดู ban list ของร้านกันดีๆนะครับ เดือนนี้ของเรานี่แบนการูด้วยนะครับ ฝากฝากน้องๆอ่าอัปเดตนิดนึงนะครับ ตัวที่สองนะครับ spirit cost หนึ่งนะครับ spirit cost หนึ่ง อ่าชื่ออูโรโดรานะครับ อ่าเลเวลหนึ่งสองนะครับ เมื่อสปิริตเผ่ามังกรมรณะของเราถูกอัญเชิญนะครับ ส่ง core หนึ่งเม็ดบนสปิริตคู่แข่งลง reserve นะครับเอา ก็ cost หนึ่งที่มี skill นะครับ แถมมีค่าอ่าลด cost ได้หนึ่งด้วยนะครับ อ่ารวมร่างเลเวลสองนะครับอ่าเขาบอกว่าสปิริตนี้ บี พี บวกสามพัน ใบที่สามดีกว่านะครับ คอสามลดม่วงได้หนึ่งนะครับ มังกรจตุระอาชาระดับที่ห้า Red Rider เลเวลหนึ่งสองนะครับ เมื่อสปิริตนี้ถูกอัญเชิญนะครับ เราจั่วการ์ดหนึ่งใบอ่า แล้วก็เลเวลสองเมื่อสปิริตนี้โจมตีนะครับ ต่อจำนวนสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพ slash สิบมงกุฎของเราหนึ่งตัว ส่ง core หนึ่งเม็ดบนสปิริตคู่แข่งหนึ่งตัวลง reserve อ่าเผ่าของมันเนี่ยตัวการนี่เป็นเผ่าสิบมงกุฎแล้วก็เป็นมังกร มรณะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวมันตีเนี่ยก็ถอด core ได้นะครับ ใบสุดท้ายดีกว่านะครับ ตัวนี้อ่า ดู ดูมีราศีขึ้นมาหน่อยครับ เพราะว่า อ่าคอร์สห้าแล้วก็ art ก็สวยนะครับ เป็นระดับ rare card นะครับ อ่าคอร์สห้าลดม่วงได้สองนะครับ ชื่อว่ามังกรมรณะอาชาเกรซัส เป็นเผ่ามังกรมรณะนะครับเลเวลหนึ่ง สอง สามนะครับ เมื่อสปิริตนี้โจมตีนะครับเอฟเฟกเมื่อสปิริตนี้ถูกทำลาย หรือสูญสลายโดยคู่แข่งหนึ่งอย่างของสปิริตเราจะทำอาจจะสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องถูกทำลายหรือสูญสลาย โอ้ อืมอืมอืมเอามาเล่นกับตัวไหนวะเมื่อมี skill ถูกทำลาย อ่า น่าจะเป็นงูใหญ่นะถ้าจะไม่ผิดงูใหญ่หรือเปล่า งูใหญ่หรืองูเล็กนี่แหละนะที่ว่ามี skill เมื่อถูกทำลายนะครับ ก็อ่า น่าจะเป็นสาย sup อ่าจักรพรรดิเทพโดยตรงนะครับอันนี้ แล้วก็รวมร่างนะครับเลเวลสอง สามนะครับ Attack Step ของเรานะครับ เมื่อสปิริตรวมร่างของเราโจมตี เราสุ่มทิ้งการ์ดบนมือคู่แข่งหนึ่งใบ โอ้โห เก่งนะครับ เก่ง ใช้ได้ใช้ได้ใบนี้ ก็ มีสี่แบบนะครับ จบลงไปแล้วประมาณนี้นะครับ ทุกแบบไม่เป็นฟอยล์นะครับ ทุกแบบไม่เป็นฟอยล์ อ่า สำหรับคนที่แข่งร้านเรานะครับอ่าคนที่แข่งร้านเราก็ ในเมื่อมันมาเป็นเซตแบบนี้แล้วก็ขออนุญาตบอกนะที่นี้เลยนะว่า ไม่ว่า จะแข่งได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับ ก็ แจกทุกแบบนะครับ อย่างละสามไปเลยนะ เอาเอาแบบว่าใจใจกันไปเลยนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ส่วนแชมป์ก็ อาจจะมีรางวัลพิเศษให้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ แต่ว่าไม่ยังไม่ชัวร์นะว่าเป็นอะไรนะ <laughs> บอกไม่ถูกจริงๆว่าช่วงนี้คือไม่รู้จะแจกอะไรนะครับ แต่ว่าข้อดีของเซตนี้ก็คือว่ามันไม่ฟอยล์นะครับ เลยมีเยอะ มานิดนึงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย บางใบเนี่ยเกือบจะใส่ได้ทุกสีเลยนะ โดยเฉพาะ Nexus เนี่ยพี่ว่าทุกสีแน่นอนนะครับ สามารถเก็บได้เลยนะครับ ไม่ไม่ ต่อให้คนไม่ได้เล่นสีม่วงเนี่ย แต่ก็เอามาดักรวมร่างได้ดีมากเลยนะครับ Nexus คอร์สสามเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ รวมร่างแล้วต้องอ่อนแรงเนี่ยก็ถ้าเขาเบรกคู่แข่งได้อยู่นะครับ ก็แจกทุกแบบอย่างละสามนะครับอ่าต่อให้คนตกรอบก็คือได้สิบสองใบนะครับค่าสมัครแข่งนะครับเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งนะครับ ค่าสมัครแข่งเก้าสิบเก้าบาทรวมส่ง ก็แจ้งไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแข่งวันอาทิตย์ อ่าที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนี้นะครับเวลาสามทุ่มตรงนะครับสองทุ่มสี่สิบห้าเนี่ยก็สามารถเข้ามาใน Discord แล้วก็ รายงานตัวกันได้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนที่สมัครแข่งก็ส่ง list มาให้พี่ด้วยนะครับ จะได้ตรวจทาน list กันไปนะครับว่าว่าว่าไม่ได้ใส่การ์ดที่ว่าโดน limit มาเกินนะครับ เดี๋ยวเราจะแนบคลิปอ่าการ์ดที่โดน limit พ่วงท้ายไว้ให้ท้ายคลิปนะครับแนบไว้ ก็ battle นะครับจะแข่งสองสัปดาห์ติดนะครับสำหรับคนที่พลาดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็เป็นสัปดาห์หน้านะครับจะแข่งช่วงเที่ยงนะครับ จะแข่งประมาณช่วงเที่ยง อ่าประมาณไม่ใช่ไม่น่าจะถึงเที่ยงนะประมาณสายๆนะครับแต่รอบนี้ก็คือสามทุ่มก่อนนะครับวันอาทิตย์นี้แล้วก็สัปดาห์ถัดไปแข่งช่วงกลางวันแล้วก็สัปดาห์ที่สามจะเป็น Vanguard แล้วก็สัปดาห์ที่สี่จะเป็น Buddyfight นะครับโดย Vanguard กับ Buddyfight เนี่ยก็จะแข่งสามทุ่มเช่นกันนะครับ โอเคนะครับก็ขอจบคลิป รับสมัครแข่งแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าน้องๆจะ มาลงแข่งกันนะครับไม่ยากนะครับส่วน format การแข่งก็เป็น format ธรรมดานะครับไม่ได้มีห้ามอะไรนะครับไม่ได้มีกำหนดคอร์สหรือว่าไม่ได้มีกำหนดสีนะครับเป็นการแข่งแบบทั่วไปแค่ เรา limit การูเพิ่มแค่นั้นเองนะครับให้ใส่ได้แค่ deck ละหนึ่งใบอ่า ครับก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้งานแข่งสัปดาห์ถัดไปก็จะมีมาประกาศอีกนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็สวัสดีครับมาสมัครกันเยอะๆนะครับบ๊ายบาย